สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
แม่
วันนี้มาเก็บบรรยากาศพาแฟนคลับมาแอว
เจ้า
มาจิ้มอะไรอย่างก็ครับอันนี้
จิ้มกับซอยน้อยข้าวพื้น
ข้าวซอยน้อยข้าวแรมฟืน
นี่
ข้าวแรงพื้นตรงนี้เนี่ยลูกหลานตรงนี้
อืมเครื่อง
มามา
นะครับ
อันนี้กะงอกอ่ะ
นี่เป็นข้าวซอยน้อย
คืออย่างใดอ่ะ
ซอยน้อยนะเจ้า
เป็นอาหารตั้งใดครับตั้ง
นะ
ตั้งพม่า
คนไทยใหญ่พม่าอ๋อพม่า
เจ้า
ของไทยใหญ่สิบสองปันนา
อันนี้วิธีกิน
ครับ
อ๋อ
นี่วิธีกินข้าวซอยน้อย
ข้าว ข้าวซอยน้อย
เออมันเคยกิน
เอาจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้ม
อ๋อ
เออจิ้มจิ้มเออเออ
จิ้มอย่างอี้
อืมมันถึงจะอร่อย
จิ้มนะแม่
อืม
อ๋อ
อ่าอ่าเดี๋ยว
อันนี้ก็ไทยใหญ่นะ
อืม
ปะ อ๋อ
คุณอยู่ในห้องแม่ด้วย
อืม
มีจิ้มตัวนี้มาอ๋อ
นี่ไม่สาย
ไม่ใช่
ครับ
สาย
นี่ก็ลูกสายที่อยู่อ่ะ
ย่าก็เจ้าหวานมันไม่สาย
อ่านี่เป็นข้าวซอยน้อย
อยู่เมืองแดงอยู่เมืองแดง
อืม ครับเดี๋ยวก็จะเข้าเมษาอยู่
อ๋อ โคมว่า
อืมยังได้มาหู
เป็นซีอิ๊วดำ
แหมกำแหมกำ
ครับ เอากำใหญ่ๆหน่อย
จอดซ้อม
กำใหญ่ๆหน่อย
ข้าวใหญ่หน่อย
จอดซ้อมตั้ง
ใหญ่
ใช้มือง่ายดี
ใช้มือใช้มือได้ตา เราต้องลุยด้วยมือ
ครับ
เจ้าบ้านเป็นสอนกี่มือ มันเหมือนน้ำจิ้มไก่
อืมนี่นะครับ
ค่ะ
อ่า จิ้มนี่ห้องว่าข้าวซอยน้อยเนาะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ข้าวซอยน้อย
นี่ก็เป็นข้าวแรมฟืน เดี๋ยวไปดูอันของยายเหมือนกันนะครับว่า
เจ้า
อันนี้เป็นแป้งนะครับเนาะ
ข้าวเจ้าค่ะแม่
แต่ข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเอามาโม่
ข้าวเจ้าแข็ง
อ๋อข้าวเจ้าเป็นเม็ดนี่ครับ
ข้าวเจ้าหน้าร้อนนะคะ
ข้าวเจ้าเขาเป็นเม็ดนะกะ
เม็ดอะ
อ่าแล้วมา
เอามาโม่
เจเจก็โมโมก็เขียว
โม่
อ่า
โม่แล้วเคี่ยว
เขียวแต่กี้มได้อะเนี่ยว่ากระดาษ
ครับ
อืม
อืม
โมโมหินโมเนี้ย
เขาเลี้ยวขนาดเนาะ
อ๋อมา
เจ้า
ปั่นอย่างเขาเนี่ยขนมจัน
ชั่วโมงนะลูก
อันนี้เป็นอันนี่ก็ครับเครื่อง
แน่แม่คืนมันตัวนี้
อ่านี่นะครับนี่เข้าเข้าเข้าฟืน
คืนเข้าพื้น
น้ำ น้ำเครื่องเขาฟื้นหลาย
หรือเข้าแรมฟืน
เจ้า
อย่าง
มีอย่างมองครับเนี่ยนี่นี่เป็น
น้ำขิงกับถั่วเน่าลูก
นี่ขิงกับถั่วเน่า
เจ้าถั่วเน่า
ขิงน้ำโทเน่า
อ๋อแล้วก็มีน้ำส้มเนาะพริกป่น
พริกสด
หอมเจียวมีหมดอ่ะหอมรสเหลือ
กับพริกเคี่ยว หอมเจียว นะครับ
เฮ้ยน้ำเงี้ยวน้ำใสไม่ต้องพริก
นี่ เออไหนพอแล้วครับ
พอแล้วแม่
นะ
อันนี้น้ำเงี้ยว
น้องหลา
อันนี้บ้านบ้านใหม่พัฒนานะครับเนาะ
แม่นวันใหม่พัฒนาหมู
หมู่หกนะครับไข่ไม่เอาตักจังแสน นี่เป็นน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวตัวนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำก๋วยเตี๋ยวอ๋อน้ำเงี้ยว
เนี่ยน้ำเงี้ยว
เงี้ยวกะปิ อ้าวนะครับอันนี้เขา
เนี่ยน้ำใสมัน
ครับ พาแฟนคลับมาเอวเขาจะแวะไปหลายๆที่เนาะ
จ้ะ
<laughs> เออนะครับ
เอาฟัง
บรรยากาศเออ
อืม
พวก
อ่านี่ก็เป็นข้าวควบนะครับ
โบราณ แต่
คนไทยบนห้องอย่างห้องก็
เข้า
ข้าวโพด
เขาย่างหูลูกไอ้นะ
เข้าอะไร
มีเฉพาะทางเหนือเนาะ
โป่งก็
ดาว
เอาฟองอ่ะ
ปองข้าวพองข้าวปอง
เอาฟอง
ข้าวปอง
ข้าวโป่งมา
อื
โป้งให้กิน
ม
บ่เคยกิน
คน
นะ
ไทยว่าข้าวโป่ง
บ่ค่อยมีแต่ใด
อื
ครับ อันนี้เป็นอะไรนะขนมจ๊อกทอด
ม อันนี้เขาจมจ๊อกเขากำมาแม่ลูกหลานี่เขาเปียกเขากำ
ข้าวกำ อ๋อขนมจ๊อกข้าวกำ
จ้ะ
ข้าวจิ้ม
นี่เขากันจีนกระเป๊ะจอ
ข้าว อื
มันจะ
ม
เอาเอาเอาน้ำไหนอ่ะ
เนาะ
อันนี้กับหม้อไหนนี่นะลอยนั่นนะ
หม้ออ่ะ
ฮะ ซื้อเขากะจิ้มเขากะก่อน
อันใส่ไก่มันก็หม้อไอ้แม่
ไปกินได้ไอ้
เออแหละ
ไอ้ว่ะ
เออ
ยาที่ถอดเดียวแถมกันเนี่ย
อันนี้เป็นอย่างครับนี่เป็นทัว
จ๊อก กระเป๊ะจอแม่ มีโทกระเป๊ะ
อ๋อ
เนี่ยน้ำเย็นอยู่เนี่ย
ลูก
อ๋อครับ
พี่อะไร
ครับเราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆสองข้างทาง
มันชินเนาะ ชินแบบน้ำ
อืม
นี่เขากันกิน
อืมตาจิ้มหมดแล้ว
ไหน
ข้าวฟืน
กินละกินละ
ฮะ จิ้มอธิบายเหรออธิบายเฮ้เฮ้เฮ้ นี่เป็นข้าวพอเลยรสชาติเป็นไง
นี่นะ นี่นะ
ครับ อืม อืมเป็นแป้งเป็นข้าวเจ้า
แต่มันห่อนนะมัน มันห่อนมันมีข้าวเจือเลยเนาะ
<laughs> ฝั่งกล้าเจือเตือ
หันไปเต็มก็ หันไปเต็มก็ เต็มใบก็
ครั้งแรกในชีวิตเคยกินนะ
เนื้อของมันนี่ แม่ว่ามันจะเป็นนุ่มๆ
ครับ
อืม แต่รสชาติมันจะเหมือนกับ น้ำหนมเส้นเนาะ
อืม
นี่ว่าก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแม่ตัวนี้
นี่นะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
นี่นะครับ
รสชาติของมัน
อืม
ข้าหันข้าหูหมดแต่
<laughs> อ้าวครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อละนะครับ ไปแอวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ อ้าวตอนนี้ก็แวะมาแอววัดนะครับ FC อยากมาแอววัด พระธาตุผาเงานะครับ อยู่อำเภอเชียงแสน ครับเสิร์ชลงไปพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวไปดูป่าเลยนะครับเดี๋ยวไปดูป่าก่อน <laughs> เสิร์ชมาวัดมาไหว้ถามตอดแห่หมอ
นะครับนี่นะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวให้ยังไง
มีอาหาร
นะ
อืม โอ้โห นินยักษ์
น้ำพริกก็มีดูเตาดู
โอ้พระเจ้าโชคดีเลย
เตาไว้
ไอ้
นี่จ้ะ
ตัวสามกิโลแน่นอน
มันเนาะใส่สามโลเนาะ
รับตาว่าเข้าซักหลังนี่นะ
<laughs> โอ้อากาศเย็นดีครับวันนี้
โอ้เป็นนี่โอ้ตัวใหญ่ขนาด
เซียนเซียนเบสหัน
อย่า อย่าคิด
เซียนเบสหันเซียนเบสหันน้ำลายไหล
อย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดพูดนะว่าคิดอย่างอยู่
ตัวใหญ่ขนาดไหนนะ
เซียนเบสหันน้ำลายไหลเลย นะครับบรรยากาศ อ้าวครับตอนนี้เขาบอกชวนแฟนคลับมาแอ่วสามเหลี่ยมทองคำนะครับ นี่นะครับ เจ้าตนหลวง คุณบอกว่าถ้าหลอดต้องช่าง จะมีอายุยืนครับ หลอดน้อยนะครับ หลอดเพื่อ fc เขาตัวเอง <laughs> นะครับ ฝั่งปูนนะครับหลังคาแดงๆจะเป็นบอลคาสิโน ป้ายมันจะอยู่ปุ้นหรือเปล่า
เออแป้งอยู่คุณพี่แป้งอยู่นะครับ
เออไปถ่ายรูปปุ้นกันได้ครับ
ครับ
ฝั่งปุ้นก็เป็นประเทศลาวนะครับ
พอแล้วรถ ลากปูนข้ามมาล้าง แล้วรถลากปูนข้ามมาล้างเลยนะ คนไหน
เป็นจุดชมวิวนะครับ
หนึ่งสองสามบอกใครนี่ก็จะบอก
<laughs> เออนี่นะครับโลโก้ของสามเหลี่ยมทองคำ จะมีป้ายขึ้นอย่างนี้แหละครับ อ่าเป็นชอบมาถ่ายรูปกัน อืมนี่ก็เป็นร้านค้านะครับขายเสื้อผ้า เสื้อผ้า ของชนเผ่าก็มีนะครับ เสื้อผ้าล้านนา กระเป๋า ทุกอย่าง ครับแถวนี้ สามเหลี่ยมทองคำ และเสือทุกก้อนเปิดวางกันถึงไหนถึงกันเหมือนกันเนอนี่นะครับ ฟ้า fc มาเอว อืม ท่าเรือ ว่ารถปูนข้ามเลยกันนั่น
อืม
โอ้
ล่อรถฟ้าด้วย หรอ
การหนังตัวแตะเหรอ โป๊ะห้องโป๊ะ รถ
เรื่องต่างประเทศมา
คนปูนข้าม ฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่สามเหลี่ยมทองคำนะครับเราจะเดินทางต่อ ไปทางใดก็คอยติดตามนะครับเน้อครับ โอ้นะครับวันนี้ผู้กรปลามาซื้อเลือดเปิดวาง
แค่ไหน
<laughs> แปลงหมูเสี่ยงมาสองสามตัวแล้วมันได้ตั้มเดียว <laughs> เออนี่นะครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้ อันนี้ผมผสมเนี่ย
เลือดเปิดวางแยกอะ
อันนี้อะไรที่มัน
อืม
เอาไปกันเลย
ฮะ
สักสามถุงวะ
เออ สามถุง
ผักเผือกไฟไหม้เนาะ
แล้วอันเครื่องในมันแล้วอันอย่างพ่องใช่อย่างพ่อง
หมูแก้วก็มีด้วย
เครื่องในก็เอาทุกอย่างนะกันนะแม่เนาะ
ครับ
ครับ
เอารวมกันให้ได้แต่ไหน สามถุงนะ
ครับ
เอาเครื่องในเนี่ยแต่ไหน ครึ่งกิโลมองเหรอ
ครับ
น่าจะ
อันนั้นไอ้ยังไอ้แกะลูกไอ้
เอ่อนี่จี้
อ๋อเป็นชุดเป็นอีเลยครับเนาะ มือหมูมี
คุณยายเราอย่าง
ครับ
ขอให้ขี้เลือดเต็มหน่อย
โกงกันนั่นแหละ
กะ ก็เลยบอกว่าขอผ้าขี้ริ้วเต็มนะคะ
อ้าวนะครับ ปฏิ <laughs> หมูหมูหมูมีกินเร็ว
ดาบดา
นี่นะครับเลือด
เอฟ
ทำเออวาง
เลือดสามเป็นร้อยแม่เอาให้กลับใส่แล้วครับมา
เออ ขอติดตามให้อุปกรณ์รับรองว่าบอกผิดหวังแน่นอนคลิปนี้
มันเหมือนเลือดเสียงลงไหน
<laughs> เปิ้ลเปิ้ลผสมจะได้ครับเลือดครับเลือดนี่
มันมีอยู่ผสม
มีจ้างนะกจ้างตีว่าจ้างว่าจ้างสักคน
ฮะ
แต่จะพูดกิน
เนี่ยกำลังลองจะลองพอ
อ๋อ
เปิ้นจะตีอย่างใดอะค่ะ
เปิ่นจะเอาน้ำใส่กะละมังก่อน
ค่ะ
แล้วก็เอานี่ยด ยดละก้นยดละก้น จนให้มันกระด้างเหมือนกับวุ้นอะ
อ่ะ แม่น
โยนจนให้มันหมดถุงแล้วก็ตีตี
อืม
ตีไปติ๊กๆจน
น้ำใส่หน้าก่อนค่ะน้ำเย็นน้ำธรรมดา
เอ่อ น้ำธรรมดานะกันต้องใส่เยอะใส่น้อยน้อยไปก่อน
อืมครับ
ลองลองทำไหนเอา
ตีเออ เขาเจ้าตำรับอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เออวันนี้
ฮะ
อันนี้ fc เขาจะได้เห็นแล้วเนอะเปิดวางของแท้
มาแข่งสักเตื้อตีเมื่อไรก็มาแข่งค่ะ ต้องมาซื้อเลือดที่นี่อีนี่
เสี่ยงหมูไปหลายตัวแล้ว
เลี้ยงหมูสองตัวยังมาแข่งเตื้อ
เออขอติดตามนะครับเลือดทำเปิดวาง